CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเอ่อ Cresht Offlane นะครับ ก็ตัวนี้ใส่ rune มันเป็น rune เจาะร้อย ซึ่งเราบอกว่า เอ่อยีน่าเนี่ยมันคล้ายอารมณ์กับมอตอสเลยนะครับ ที่เราเอามายืนแล้วมันเอาไม่ค่อยตายเออประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ พวกดอลงดอเรียอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยสาดน้ำเอาสาดน้ำเอานะครับ ประมาณนี้ rune เจาะร้อยนะเพื่อนๆแต่ว่า rune อะไรเงี้ยผมจะไม่ขึ้นให้พวกไอทง item นะมันเป็นแบบสายฮาจริงๆนะครับ แค่แบบเราไม่ตายก็พอ สะบัด ก็แรงอยู่ rune เจาะร้อยก็แรงอยู่ สะบัด เขาไม่ใช้ฟิกหรอวะ ถ้าไม่ใช้ปาดนี่ระเบิดเลยนะปั๊บ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เขาไปคิดว่า Cresht น่าจะแรงขนาดนี้นะครับ มันแรงแค่ประมาณแค่ช่วงต้นช่วงส่วนประมาณกลางเกมผมก็เอาไปลงพวกตัวบางนะครับ แต่ก็ลงยากอยู่ดี
Dispel the nightmares! Stop your wild behavior! Dispel the nightmares! With the
ตีออฟจงออฟเจโคตรช้านะครับ
there's no need to worry.
โดดปัดตีหนึ่งทีติดแอนผีเสื้อนะครับพอ <laughs> โอเคฮะ เพื่อนบอกว่าจบบนนะครับ ก็ตรงนี้ safe safe ไปเลย แต่เพื่อนเราก็จบบนเหมือนกัน ทีมเราไม่ค่อยชอบเอเลนดอร์นะครับ ทั้งทาจิทั้งผมด้วย มันวิบวามอ่ะ สี่แล้วเว้ยเพื่อน เอ้ยยังไม่สี่ยังไม่สี่กูยังไม่อัพเลย ไม่โดนว่ะ ไม่โดนก็ใส่กันก่อนนะเดี๋ยวดูแรงมานะแรงมานะคิงคอง แล้วปาดโดนด้วยดิ เสียติดไปแล้วด้วย โอ้โหมันไปตายตรงไหนวะนะอันนี้โดนฉัน อันนี้โดนฉัน สะบัดอีกหนึ่งที อันนี้โดนฉัน โอ้แล้วเล่นกันจังตาครับตรงนี้ เก็บเลือดครับหลังป้อม
ป้อมเลนกลางของเรา
ย้ำอีกครั้งนะครับ พวกไอเทมแบบฮาฮาอะไรเงี้ยผม เอ้ย พวกตัวละครฮาฮาเอามาเลนอะไรเงี้ย ผมจะไปขึ้นไอเทมให้นะครับ อันนี้ก็ เล่นตามที่อยากเล่นเลย คุณเจาะรอยก็ต้องพ่วงมาด้วย Spear of Longinus นะครับ มันก็ต้องมีเจาะกันบ้าง ก็เจอตีหน้าอะไรอยู่นะ เอาดี
Let me see which confused dream beast has wandered
เจอยีน่าแม่งทุกคลิปเลยว่ะ แทบทุกวันเลยว่ะน้อง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น Flashy Boots แล้วกันนะครับ ก็สำหรับตรงนี้ ultimate เนี่ย เราจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่ เออ
To guard the peace between dream beasts and humans.
ให้เขาไปครับ เราแบบ อ้าว เอาแล้วได้ด้วย เอาแบบนี้ เปิดสวน ปับ ปับ ต่อยแบบคิงคอง เฮ้ย เริ่มไม่ใช่เบาๆแล้วนะเพื่อนๆ มันเริ่มไม่เบาแล้วนะครับ โอเค ล่างเยอะนะครับ เราใส่ป้อมนี้เลย เฮ้ย มันเริ่มไม่เบาว่ะ <laughs> เดี๋ยว Spear of Longinus เสร็จผมจะขึ้นไปในนี้แล้วกัน อ่า Frost Cape นะครับ เอา slow หน่อย เพราะผมตามยีน่าไม่ทัน ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ เอา slow สักนิดนึงก็ยังดี ในฟงใน fight อะไรก็ได้นะครับ พวกดอดอลงดอเรีย แนวก็ได้พี่ แตะหนึ่งทีครับ ติดพลังแฝงพอ แล้วก็ออก นี่ผม save เลยนะครับ ด้านบนไม่จะโดนอย่างเงี้ย ลองลงไปเล่นด้านล่างดีกว่า รับไปเลย เอา เอา
ป้องกันศัตรูหาย
เอาแล้วเหมือนจะไม่ต้องการฉันแล้ว เอา กลิ้งไปเลยครับ
Leading to drastic changes in
เรียบร้อย สวยจ้า
Stop! I will.
มาแล้ว ฉันมาแล้ว ตัวที่สี่มาแล้วเพื่อน แต่ขอล้านนะ <laughs> ไม่ได้ว่ะ อะไรวะ มันจะแก้ซะหน่อย เจ้า เอาเพื่อน คือกูเล่นสุดเฉย อ่ะตีอ่ะ ตีอ่ะ ไม่ได้แล้วเพื่อน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ปะ นี่ก็ นี่ครับ ฟอสเคป
To guard the peace
เดี๋ยวกูดาวแล้วก็สี่สิบแล้วนะครับ
and humans.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่น่ามีปัญหานะ ด้านล่างแครี่ก็ชนะนะครับ ด้านบนก็ยีน่าก็ ถ้าพลาดก็โดนเหมือนกันนะครับ เก็บครับ ตีหนึ่งที ติดพลังแฝง ปึ๊บตายแล้ว
They all call
ต้องเป็นเล่นนะ โอ้ยเพื่อนติ๊กบอกว่าช่วยดู Cresht แสดงว่าน่าจะมีคนขึ้นมาหาผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเป็น carry ที่สลับเลนมาแล้วนะครับ ปึ๊บ ทันแหลมมาตีป้อมมาโดน ไม่เช็ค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 
Entering the human world.
ผมมันเห็นดิว่า มันรอเพื่อนมา
โจมตี
น่าอยู่ในพุ่มนานแล้ว
Cat with bare
เพื่อนเพื่อนแป๊บนึงนะ ผมจะแตกว่ะ บนก็ได้นะ ใครจะเตะไถ่ล่างยาวเลยครับ มาที่ตรงกลางโอ้โหแต่ว่าตรงกลางเสร็จยีน่าไปอะ
ดีมาก
ฟืบ เปิดน้ำเลยเจ้านี้ลุย ลุยไปลุยได้ไปละ เยอะเกินฮะทุบนี่ต่อยนี่ เอ้ยเริ่มเบาๆแฮะ อ่าอันติเรากี่วินะครับยี่สิบสี่วินาทีก็ถือว่าไม่นาน ไม่เร็วเกินไปนะครับกลางๆ สายดีกว่า เอ๊ะ ไปซ้ายพวกเพื่อนเล่นมาแต่ว่าหกวินาทีห้าวินาทีกับอันติตรงนี้ เหมือนจะได้เล่นนะฮะ สะบัดมันไม่โดนแต่ว่าเอาไปสักสองตัวแล้วกันเพื่อน อุ้ยตันสามตัน ตันสามนี้โดนมันตันสามนี้โดนเข้าสุดเข้าสุดบ่อเลยเพื่อน โอ้แต่ super save ครับ super save ช่วงนี้จะมา เยอะเหมือนกันนะ คนเล่นบ่อยขึ้นนะ เจอเจอเยอะขึ้น โอ้เราแม่งชนะทุกเลนเลยว่ะ <laughs> เลนเราจริงๆขอไม่แพ้ก็พอนะครับ เพราะว่าตัวเราแม่งโซโล่ยากอยู่แล้ว แต่ลมมันตายอยู่แล้วนะครับ สี่สิบแล้วครับสำหรับกูดาตรงนี้ โอ้ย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  อ่า อยากรู้ว่าแข่งแค่ไหนถ้าประกบดาบแล้วมันจัด แข่งแค่ไหนครับผมบัสแบลดไปแล้ว ค่อนข้างเจ็บหนักเลยครับตรงนี้ อย่างที่บอกว่าผมห้ามให้เขาเล่นยีน่าไม่ได้ยีน่ามันเป็นตัวเมตาเลยครับ <laughs> มันเน้นน่าจะเป็นเดินเกมซะมากกว่านะยีน่าประมาณกลางเกมแล้ว เราก็มั่วๆไปครับตัวละครมั่วๆอุ้ย
In times of peril.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ชอบเลยครับตอนนี้ ลองอ้อมดู ไม่เลยดีกว่า <laughs> ยังเสียติฟรี โอเครอติเราก็ได้นะครับไอ้ตัวนี้ ขอเลือดแป๊บ ได้กลับบ้านมาว่ามายังวันเนี้ยลืมมาเลย เดินเล่นทั้งวัน ไปต่อที่ไกอาร์ standard นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสายแบบผสมหน่อย เออ ก็จะมีความแรงแค่แบบเจาะเกาะอันแรกนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นแบบพวกล็อกชิลแล้ว เอาแบบแทงๆให้เพื่อนเลย ทาจงทาจิมันโถมอยู่แล้วไง ไอ้ทาจิเขาตัดนะครับ ตัดจากดอเรียมา เห็นเปิดปุ๊บดอเรีย เอ้ย ทาจิผมตัดเลย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
<laughs> อุ้ยอุ้ยปกสวยแบบนี้ กระโดดเข้าไปก่อนแล้วตันสองแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ เพื่อนใส่สุดเลยใส่สุดเลยเดี๋ยวกูแทงให้ เออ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  เอา
An enemy has been defeated. Double kill.
เอา
รวมตัว
ยังวะ
Shut down.
โอเคก็ โอเคนี่ไม่จบไวเลยด้วยนะฮะ โทษทีช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีมีเวลานะครับ อาจจะสั้นไปหน่อย อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ แต่ก็บู๊ทั้งเกมอยู่ใช้ได้อยู่
skill สอง
เรื่อง item ก็ไกอาเพื่อนๆอาจจะไปขึ้นแบบล็อกชิลอันสุดท้ายก็ แล้วแต่นะ สร้อยเขียวสร้อยโค้งสร้อยเขียวอะไรก็ว่ากันไปกดสะท้อนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Cresht offlane นะครับ อย่าไปหาเล่น เอาไปเล่นแบบคลายเครียดได้นะครับ แต่เจอพวก fighter ที่ burst เราไม่ลงก็พอแบบพวกหมีอะไรอย่างเงี้ยเออมัน burst เราไม่ตายมันก็แบบค่อนข้างเครียดอยู่เขาก็ต้องไปฆ่าคนอื่นแทนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Cresht offlane สวัสดีครับผม